ต้องยอมรับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีข่าวกับทุกคนจริงๆนะครับตอนนี้เหมือนว่าจะเบนเป้าไปหาโคดี้กักโปนะครับตัวเก่งของ PSV นะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตกเป็นข่าวว่าต้องการได้ตัวโคดี้กักโปตัวรุกฝีเท้าจัดของ PSV ไอน์โฮเฟนหลังล้มแผนล่าตัวมาโกอานาโตวิชดาวยิงของโบโลญญาแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าข่าวนี้ผมเอามาจากเดอะเทเลกราฟนะเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยถอนตัวจากดีลอานาโตวิชเนื่องจากกระแสแฟนบอลเนี่ยโอ้โหต่อต้านกันเป็นอย่างมากขณะที่เบนจามินเซสโก้ครับอีกหนึ่งเป้าหมายเนี่ยก็เลือกเซ็นสัญญากับแอร์เบไลซิกก่อนมีข่าวล่าสุดกับโคดี้กักโปนะฮะ แนวรุกวัย 23 ปีครับทำผลงานนี้อย่างสุดยอดในฤดูกาลที่แล้วที่ยิงไป 21 ประตูและทำไป 15 แอสซิสต์จาก 47 นัดในทุกรายการและฤดูกาลนี้ครับเพิ่งพาทีมเนี่ยผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังเอาชนะโมนาโกได้สำเร็จ คาดกันว่าค่าตัวของกักโปเนี่ยที่เคยมีข่าวกับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวประมาณ 35 ล้านปอนด์โดยที่แมนยูเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอในเร็วๆนี้แล้วนะครับจะสนใจหรือเปล่าสำหรับโคดี้กักโปนะครับฝีเท้าจัดเลยสำหรับนักเตะรายนี้นะครับลองไปดูคลิปลองดูไฮไลท์นักเตะรายนี้ก่อนนะครับถือว่าโอ้โหฟอร์มจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับสุดจัดปลัดบอกถ้าปลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดอยากจะเฟี้ยวแต่ดันเลี้ยวผิดซอยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะฮะ